การบำเพ็ญศีลธรรมเข้าสู่ใจ นับตั้งแต่พื้นที่บำเพ็ญตนมาด้วยความตะเกียกตะกายอย่างสุดยอดเอาชีวิตเข้าแลกในการฆ่ากิเลส ถึงขั้นที่ว่าไปอยู่ในป่าในเขาจะฟัดกับกิเลสให้เต็มเหนียว เมื่อเข้าไปถึงป่าถึงเขาอันเป็นเวทีที่จะต่อสู้กันระหว่างกิเลสกับธรรมแล้วกลายเป็นกิเลสฟัดเราฟัดเราสู้มันไม่ได้ นั่งน้ำตาล่วงอยู่ภายในภูเขาหลวงตาไม่ได้ลืม นี่ละเวลากิเลสมันแน่นมันหนาเราจะสร้างสติปัญญา ความสงบร่มเย็นขึ้นภายในใจสร้างไม่ได้ความยุ่งเหยิงวุ่นวายใส่แสบเป็นฟืนไฟเผาเข้ามาเผาเข้ามา หงายให้มันหงายให้มัน นี่เราก็เคยบำเพ็ญมาแล้วจนกระทั่งสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอย สติไม่มีมีขึ้นได้ปัญญาไม่มีมีขึ้นได้สมาธิขั้นใดภูมิใดพูดแล้วสาธุไม่ไปถามผู้ใด ประจักษ์ขึ้นภายในใจของตนด้วยการปฏิบัติที่รู้จริงๆเห็นจริงๆตามธรรมที่สอนไว้จากปริยัตินำมาปฏิบัติตนเองเป็นภาคปฏิบัติเพราะปริยัตินั้นเป็นเพียง แบบแปลนแผนผังของมรรคผลนิพพานไม่ใช่มรรคผลนิพพานนั่นเพียงแบบแปลนแผนผังของมรรคผลนิพพานของอรรถของธรรมของศีลของสมาธิของปัญญาเท่านั้น ที่เป็น องค์อันแท้จริงก็คือใจของเรากายวาจาของเรา มาปรับตัวให้เป็นศีลบริสุทธิ์ขึ้นมาเป็นสมาธิความแน่นหนามั่นคงขึ้นมาปัญญาเฉลียวฉลาดแก้กิเลสโดยลำดับลำดับขึ้นมาจนกระทั่งวิมุตติหลุดพ้นเกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติคือการ อบรมบ่มตัวเองนั่นแหละเรียกว่า สังหารกิเลสในเวลานั้นเทียบกับเขาปลูกบ้านปลูกเรือนตามแปลน แปลนมีหลายขนาดเจ้าขนาดไหนเอาแปลนออกมา คลี่แปลนออกมาแล้วสร้างตึกหลังนี้ สร้างแบบตามแปลนนี้ตามแปลนนั้นแล้วสร้างไปตามแบบแปลนแผนผังก็สำเร็จเป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นมาอย่างสมบูรณ์พอแบบแปลนเป็นสิ่งที่แน่นอนตายตัวแล้วนี่ธรรมของพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ศีลแต่สมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นนี่เป็นแปลนทั้งนั้นสอนไว้แล้วโดยถูกต้อง ผู้มาปฏิบัติบำเพ็ญ เราเรียกว่าผู้มาก่อสร้างสมาธิสร้างศีลสร้างสมาธิสร้างปัญญาสร้างวิมุตติหลุดพ้นขึ้นกับภาคปฏิบัติคือจิตตภาวนาของตน ผลก็ปรากฏขึ้นมาสมาธิไม่เคยปรากฏก็ปรากฏขึ้นจิตใจทุกขั้นของสมาธิไม่ต้องถามใคร จนกระทั่งถึงปัญญาเอาขอเปิดอกให้พี่น้องทั้งหลายทราบตามหลักธรรมที่ได้ปฏิบัติมาและมาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่ไม่ได้มาสอนแบบงูปลาปลานะสอนแบบธรรมธาตุทีเดียว ธรรมธาตุนี้ได้ทรงมาแล้วเป็นเวลา49 ปีคำว่าธรรมธาตุคือจิตล้นพ้นไปจากแดนสมมุติอุปการทั้งปวงดังที่กล่าวเวลานี้ เราได้ทรงธรรมธาตุนี้มาแล้วตั้งแต่ปี 2493 วันที่ 16 พฤษภาคมบนหลังวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร เวลา 5 ทุ่มพอดีวันนั้นเป็นวันฟ้าดินถล่มที่กิเลสพังลงจากหัวใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม บนเขาลูกนั้นเวลา 5 ทุ่ม วันที่ 15 พฤษภาคม 2493 นั่นเป็นวันเผาศพกิเลส เป็นวันที่ทรง ตั้งแต่ศีลนี่ก็รักษามาแล้วไม่สงสัยสมาธิเป็นอันขั้นทรงมาโดยลำดับ ปัญญาเป็นอันขั้นตลอดปัญญาที่เชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดเป็นปัญญาอัตโนมัติกลายขึ้นเป็นมหาสติมหาปัญญาไม่ต้องไปถามใครถามใครปรากฏขึ้นที่ใจของตนปริยัติกับปฏิบัติวิ่งประสานกันทันทีเป็นสักขีพยานต่อกันเป็นลำดับลำดาไป จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้น กิเลสขาดสะบั้นลงภายในหัวใจในคืนวันนั้นประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มนี่ธรรมนี้เราได้ส่งไปแล้วตั้งแต่บัดนั้น นำมาสอนพี่น้องทั้งหลายเราจึงไม่ได้มาแบบรูปๆคำคำกำดำกำขาวออกมา เราสอนด้วยความแน่ใจทุกอย่างว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกนิพพานมีเปรตผีต่างๆมีดังที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วทุกกระเบียดนั้นเราไม่มีสงสัย กราบท่านอย่างราบเลยหาที่ปฏิเสธไม่ได้ ใครจะเก่งกล้าสามารถกว่าพระพุทธเจ้าก็เอาดันออกไปสิสู้กับพระพุทธเจ้าว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกนิพพานไม่มีเวลาตายแล้วผู้ที่ว่าบาปไม่มีนั่นแหละมันจะเป็นกองรับเหมาหาบบาปกองรับเหมาหา แบกนรกทั้งหลุมทั้งหลุมไม่กี่ไม่ทราบว่ากี่กับกี่กันถึงกี่หลุดพ้นมาได้นี่พวกเราเป็นชาวพุทธสมควรแล้วหรือที่จะกล้าหาญชาญชัย เป็นเทวทัตต่อสู้พระเจ้านั้นไม่สมควรอย่างยิ่ง ขอให้แก้ไขดัดแปลงตนเองที่กิเลสมันครอบงำหลอกหลอนอยู่นี้ลบล้างธรรมของจริงพระเจ้าว่าไม่มีไม่มีอยู่นี้ให้มันกระจายออกจากหัวใจธรรมที่กล่าวเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนวันนี้จะเปิดเผยที่หัวใจ แม้พระพุทธเจ้าจะ ประทับอยู่ตรงหน้าก็ไม่ทูลถามท่านเพราะรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันถามกันทำไมเช่นอย่างศาลาหลังนี้หลังใหญ่โตที่เรานั่งฟังเทศอยู่เวลานี้แต่ก่อนผู้ที่ได้ยินว่าศาลาหลังนี้ใหญ่เท่านั้นเท่านี้ ก็หากเชื่อแต่ยังไม่แน่ใจ พอมาเจอศาลาหลังนี้แล้วใครถามใครที่ไหนใครก็มองเห็นด้วยกันเพราะเป็นศาลาหลังเดียวกันรู้เห็นอย่างเดียวกันแล้วถามกันหาอะไร นี่เรื่องมรรคผลนิพพานนรกสวรรค์เอเวกีที่ไหนก็ตามก็แบบศาลาหลังนี้เมื่อจ้าเข้าสู่หัวใจแล้วเราถามใครที่ไหน นั่นละธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนโลกด้วยสวากขาตธรรมคือตรัสไว้ชอบแล้วไม่มีผิดมีเพี้ยนว่าอะไรมีตามหลักความจริงนั้น ถ้าใครปฏิบัติตามนั้นก็จะค่อยปลดเปลื้องตนจากกองทุกข์ไปโดยลำดับลำดาถ้าปฏิบัติได้เต็มสัดเต็มส่วนก็เป็นน้ำลำคลองของแต่ละบุคคลที่บำเพ็ญบารมีเขาเองของตัวเองเต็มเปี่ยมแล้วก็เชื่อมเข้าหา ธรรมธาตุโดยไม่ต้องถามใครอีกเช่นเดียวเพราะพูดถึงธรรมธาตุแล้วไม่ถามกัน นี่แหละ